สวัสดีครับท่านคุณลุ่มแม่น้ำวังนะครับวันนี้ก็มายกยอยามเช้าบรรยากาศ7 โมงกว่าๆนะครับหนาวหนาวครับของวันที่ 6 ธันวาคม 64 นะครับ ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่าเนาะหมอกยังออกนะครับเนี่ยไอ้น้ำนะครับเนี่ยเหมือนอยู่ น้ำพุร้อน <laughs> ตรงนู้นครับมีปลาหรือเปล่าเนาะ
ตามลุ้นกันครับ มัน
โอ้ my god กำแรกก็ได้ชะโดแล้วครับ นั่นนะนั่นนะ ก็ถือว่าเริ่มต้นด้วยดีนะครับ ชะโด เริ่มต้นดีครับ มาอีกสักตัว เป็นไม้แทนครับ ยกครั้งแรกก็หมานแล้วครับ โอ้ยกระสูบตัวใหญ่ครับ เมื่อวานตอนเช้าก็มาครับตัวขนาดกระโดดออกครับเนี่ย
มีเลขด้วย
มีหกมีเลขหกเนี่ย68นี่ ดำๆเนี่ยหกปลาก็8 6 8ครับ โอ้ตัวใหญ่มากครับนี่ กระสูบใหญ่ โอ้ โอ้ยหนาว ยอดยอดยอด มีขึ้นชะโดไว้ก่อนนะ หมดแล้ว
มาแล้วครับ
ชะโดตัวที่สองครับ นี่ โอ้ย ชะโดตัวที่สองทุลักทุเลเนาะ เสื้อติดกระดุมครับ นี่
นี่ครับ มันหมันอีกอะ
เมื่อวานเดี๋ยววิ่งออกเดี๋ยวกระโดดออกนะครับ โอ้ โอ้ นี่ครับ ชะโดตัวที่สองตัวใหญ่ครับนี่ พับแขนเสื้อไปดีนะ ถือว่าเริ่มต้นด้วยดีครับ ปลาตัวใหญ่เข้าต่อเนื่องนะครับเนาะ แล้ว มานะครับชะโดตัวที่3ของเช้านี้นะครับ
นี่ครับ อันนี้ไซส์มกำปอครับ
อันนี้ไซส์ประมาณสัก 3-4 ขีด ครับ ตัวที่3แล้วครับ หลังจากที่ได้ปลา3ตัวนั้นไปคือยกมาประมาณเกือบ30 ครั้งครับ แล้วก็ชะโดก็มาเนี่ยจะเอาปลาใหญ่ก็ต้องรอนานๆนะครับนี่เพราะ จะได้ปลาใหญ่ต้องรอนานๆ ตัวที่3แล้วครับ แต่ได้สักโหลหนึ่งเนาะ สักโหลนึงนะครับเนาะลุ้นต่อ ก็จะมาได้แต่ละตัว ของใหญ่ต้องรอนานๆนะครับ ตัวที่4ครับกัดไหมโอ๊ต
น้ำมันกัดบ้าน่ะเห็นมันสะบัดอยู่นะ
ฮะ
ยัง ครับ
นั่นละนั่นละนั่นละ ของใหญ่ต้องรอนานๆมาต่อเนื่องนะครับ อันนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้หน่อย ตัวที่4ของเช้านี้ครับ โอ้ยม่วนครับม่วน นี่ โอ้ กระชังมัน แน่น กระชังก็แคบไปหน่อยนะครับเนาะ มันต้องมาอีกขอสักโหลนึงเนาะ คุ้มแล้วครับสุดยอด วันนี้ไม่มีโดดออก มาแล้วครับชะโดตัวที่5ครับ จะตั้งชื่อคลิปว่า ยกยอหมานชะโดล้วนๆดีไหม นี่ครับชะโด5ตัวแล้ว ขอโหลหนึ่งเนาะ <laughs> ไหม อะไรเนี่ย โอ้ย ปลากระทิงครับ มาจากไหนนี่
กำลังว่ามันตายหรือมันเป็น
โอ้เป็นอยู่นี่ดิ้นอยู่นี่ นอนเหมือนก็ตายไปครับปลากระทิงครับ ถือว่าเมื่อวานครับ นี่ครับปลากระทิง โอ้ไม่ได้นานมากแล้วเนี่ยปลากระทิง
มันกำลังเหนื่อยล้ามาแล้วน่ะ
ใส่มันขึ้นฝ่ายไม่ได้หรือเปล่าเนาะ กระโดดมา โอเคครับขอจบคลิปช่วงเช้าหนาวๆไว้แค่นี้ครับเนาะพอสายๆครับประมาณ8 โมงก็ปลาก็เริ่มไม่เข้าแล้วครับมาเช้ามาตอน7:30เนาะ หมอกยังเต็มนะครับแล้วก็ไอน้ำไม่ขึ้นเลยนะครับวันนี้ก็มีช็อตเด็ดปลาชะโดครับตัวใหญ่ตัวเครื่องครับ5ตัวครับวันนี้แล้วก็ปลากระสูบตัวใหญ่นะครับแล้วก็มาตบท้ายด้วยปลากระทิงตัวเมื่อกี้เลยครับแล้วก็หลังจากนั้นก็หายไปเลยโอเคเดี๋ยวช่วงเย็นเจอกันใหม่นะครับจบคลิปช่วงเช้าเท่ครับบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วสุดท้าย
โอเคครับสวัสดีครับ
ผลงานนี่ครับ นี่ ชะโดดำปึ๊ดดำปื้อครับนี่ เต็มกระชังเลยครับเนี่ย โอเคเราไปสรุปผลปลาที่บ้านให้ชมอีกทีนะครับแล้วก็ตาก็จะยกต่ออีกสักหน่อยหนึ่งเนาะเผื่อมีปลาเข้าอีกนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ
ยกตอนท้ายอีกแล้ว แถม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีหลายรอบกันเรา มาครับมาสรุปผลปลานะครับเช้านี้นะครับ ของวันที่6 ธันวาคม 64นะครับ วันนี้ครับได้ชะโดครับ7ตัวเนาะมาเข้าที่หลัง2ตัวนะครับแล้วปลากระสูบตัวหนึ่งเนาะ นี่ครับ โอเคครับ ม่วนมากๆนะครับเช้านี้ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ สวัสดีครับดูดิ7ตัว